สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันที่ 16 วันศุกร์ เดือนธันวาคม 2022 วันนี้เราฉลอง บุญราศีสองคอนหรือบุญราศีทั้ง 7 ของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราก็อยู่ในสมัยของเรานี่เองเรารู้จักดี พอพูดถึงบุญราศีสองคอนเราก็รู้ทันที มรณะสักขีแห่งสองคอนนะครับคือ เป็น ซิสเตอร์เป็นฆราวาสเป็นเด็กผู้หญิงนะครับทั้งหมด 7 ท่านด้วยกันนะครับก็มี บุญราศีฟิลิปสีฟอง อายุ 33 ปีก็เป็นครูสอนนะครับบุญราศีฟิลิปสีฟองอายุ 33 ปี บุญราศีอักเนสพิลาทิพสุขอายุ 31 บุญราศีลูซีอาคำบางศรีคำพองอายุ 23 ปี บุญราศีอาคาธาพุทธาว่องไวอายุ 59 ปี บุญราศีเซสริยาบุตรดีว่องไวอายุ 16 ปี แล้วก็บุญราศีบีเบียนาคำไพว่องไวอายุ 15 ปีแล้วก็บุญราศี มาริอาพรว่องไวอายุ 14 ปีเราจะเห็นว่า ทั้ง 7 ท่านเนี่ยนะครับก็มี ฟิลิปสีฟองเป็นครูคำสอนที่ไม่ได้ถูก ฆ่าตายตรงนั้นนะครับ แต่ว่า ในเวลาเดียวกันก็ได้ถูก ฆ่าเนื่องจากยืนยันความเชื่อทางศาสนาเหมือนกันแต่ว่าทั้ง 7 ท่านนั้นนะก็เป็นบุญราศีในรุ่นราวคราวเดียวกันเรื่องก็มีอยู่บอกเราก็ทราบแล้วนะทราบกันดีแล้วก็คือบอกช่วงปลายพ.ศ. 2483 ไม่นานมานั่นเองเกิดกรณีพิพาทอินโดจีนขึ้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศฝรั่งเศสคริสตชนพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยขณะนั้นอยู่ในความดูแลของ คณะมิสชันต่างประเทศกรุงปารีสก็คือชาวฝรั่งเศสนั่นเอง แล้วก็ มีการถูกตั้งข้อหาข้อรังเกียจต่างๆมีการเบียดเบียนศาสนาคริสต์ เกิดขึ้นในหลายแห่งทั่วประเทศรวมทั้งที่หมู่บ้านสองคอนจังหวัด เวลานี้ก็คือมุกดาหารนะครับก็ซึ่งชาวบ้านทั้งหมดนั้นเป็นชาวคาทอลิก บาทหลวงพ่อฟีเก้อธิการวัดแม่พระไถ่ทาสซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านนั้นได้ถูกขับออกนอกประเทศ ครูศรีปองอ่อนพิทักษ์ ก็ครูคำสอนแล้วก็ซิสเตอร์อีกสองท่านคือซิสเตอร์พิลาทิพสุขซิสเตอร์คำบางศรีคำพองจึงช่วยกันดูแลความเชื่อของชาวบ้านแทน การเบียดเบียนยังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆมีซิสเตอร์ถูกทำร้าย รูปศักดิ์สิทธิ์ต่างๆถูกเหยียดหยาม แล้วก็ครูศรีฟองนั้นก็เขียนจดหมายร้องเรียนไปยังนายอำเภอมุกดาหารแต่จดหมายนั้นกลับตกไปอยู่ในมือของตำรวจ แล้วก็ตำรวจก็เขียนจดหมายปลอมมาว่า นายอำเภอบอกนายอำเภอให้ศรีฟองนั้นไปพบตำรวจลือเมืองโคตร และตำรวจหนอ แล้วก็พาศรีฟองออกจาก บ้านสองคอนตั้งแต่วันที่15ธันวาคมพอเช้าวันที่16ตำรวจก็ ยิงครูศรีฟองแล้วก็เสียชีวิตที่บ้าน พาลูกกา ก็เป็นชาวไทยคนแรกเป็นคาทอลิกคนแรกที่ได้พลีชีพเป็นมรณสักขีดังที่เราทราบแล้ว และเมื่อครูศรีฟองซึ่งเป็นผู้นำหมู่บ้านเป็นชาวครูคำสอนด้วยก็ เสียชีวิตนั้นชาวบ้านก็หวาดผวาไม่กล้าที่จะประกอบศาสนกิจตามปกติ ตำรวจยังคงเรียกประชุมชาวบ้านและก็สั่งให้เปลี่ยนศาสนาแต่มีคาทอลิกมีคริสตชน8คนยืนยันจะไม่ทิ้งความเชื่อ ก็มีอักเนสพิลาลูเซียคัมบางอาคาธาพุทธา ทั้งสองท่านท่านแรกสองท่านแรกเป็นซิสเตอร์นะครับซิสเตอร์อักเนสกับซิสเตอร์ลูเซีย มีอาคาธาพุทธาว่องไวเซซิเลียบุตรศรีดังที่กล่าวไปแล้วนะครับมีทั้งหมด หลายๆท่านด้วยกันมีมาริยาพรว่องไวมาริยาสอนว่องไวเซซิเลียสุวรรณ แล้วก็ใน วันที่26นั่นเองเมื่อ ถึงกำหนด ถึงเวลาที่ ตำรวจนั้นก็มาบังคับให้ทุกคนนั้นทิ้งศาสนานะแต่ก็ทั้ง8คนนั้นก็ไม่ทิ้งแล้วก็ได้ทั้งตำรวจก็ นำตัวไปยังที่สุสาน ประจำหมู่บ้าน ก็นายกองศรีบิดาของนางสาวสุวรรณได้ตามมาพาบุตรกลับบ้าน จึงเหลือผู้ยอมพลีชีพ7คนทั้ง7นั้นนั่งอธิษฐานที่ขอนไม้ ตำรวจ จึงใช้ปืนยิงแต่ละคนก็เข้าใจว่าเสียชีวิตทั้งหมดแล้วจึงกลับบ้านชาวบ้านที่เข้าไปดูศพพบว่ามีเด็กหญิง2คน ที่ มีเด็กหญิงสอนคนเดียวที่รอดชีวิตและช่วยกันฝังศพมรณสักขีทั้ง6ที่ป่าช้านั้น นับเป็นมรณสักขีชาวไทยคาทอลิกคนที่2ถึง7ตามลำดับต่อจากคุณศรีปองนะครับนี่คือเรื่องราวพี่น้องทราบดีแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ เรามี บุคคลที่ยืนยันความเชื่อและทั้งหมดนั้นก็ ทั้ง7ท่านนั้นนะครับก็มีผู้ชายเป็นคนเดียวก็คือ ครูศรีปองนะครับที่เหลือนั้นก็เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็เป็นซิสเตอร์เป็นเด็กวัยรุ่นด้วยนะครับยืนยันความเชื่อไม่ยอมทิ้งศาสนาไม่ยอมละทิ้ง พระเยซูแล้วก็ตายยืนยันความเชื่อหลังจากที่ได้มีการ ได้เสนอเรื่องไปทางยังกรุงโรมทางอะไรต่างๆแล้วเนี่ยครับในที่สุดแล้ว ใน สมัยต่อมานั้นก็ได้เป็นบุญราศีได้รับการแต่งตั้งจาก พระสันตะปาปาเสียชีวิตเมื่อธันวา 2483 นะครับเป็นบุญราศี 22 ตุลา 2532 ที่ มหาวิหารนักบุญเปโตรก็มีประกาศโดยสมเด็จสันตะปาปาจอห์นปอลที่ 2 นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องก็เป็นวันฉลอง ท่านทั้งหลายที่พลีชีพแล้วก็เป็นแบบอย่างเป็นประจักษ์พยานให้กับเราก็เลยลืมที่จะ วอนขอท่านบุญราศีนั้นเพื่อชีวิตของเราจะได้มีความเข้มแข็งมั่นคงในความเชื่อเช่นเดียวกับท่านด้วยนะครับ ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด